รอบนี้ข่าวจริงของจริงนะครับ พี่ราชันย์เองเขายื่นแล้วครับ นักข่าวดังเองก็ล้วนคอนเฟิร์มมาดริดเดินหน้าปิดดีลเทรนต์ครับ เรอัลมาดริดครับกำลังเดินหน้าไปปิดดีลเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ โดยทางเดวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งครับก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าทีมราชันชุดขาวเนี่ยกำลังเดินหน้าไปปิดดีลคว้าแข้งทีมชาติอังกฤษ ทางนี้ครับพวกเขาเองจำเป็นต้องแจ้งให้กับทางลิเวอร์พูลทราบนะครับหากว่ามีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนั้นเกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้เองยังไปไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับส่วนรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวดังเองก็ยืนยันนะครับว่าได้มีการส่งสัญญาในแบบเป็นทางการไปให้แก่ตัวแทนของทางเทรนต์อาร์โนแล้วนะครับอย่างไรก็ดีครับการเจรจาเองอยู่ในระหว่างการถกรายละเอียดต่างๆของสัญญานะครับซึ่งทุกฝ่ายเองก็มั่นใจว่าจะบรรลุข้อตกลงนี้กันได้แบบราบรื่นครับส่วนสัญญาของดาวเตะวัย 26 ปีนั้นกำลังจะหมดลงในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้กับทางลิเวอร์พูลนะครับซึ่งนั่นเองในส่วนของการยื่นสัญญาอย่างเป็นทางการเนี่ยจึงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในเวลานี้นะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลนั้นเหลือลุ้นแชมป์เพียงแค่ premier league รายการเดียวเท่านั้นนะครับและตอนนี้เองพวกเขาก็กำลังมีคะแนนทิ้งห่างอาร์เซนอลอันดับที่2ครับถึง 12 คะแนนนะครับแล้วก็เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 9 นัดเท่านั้นด้วยครับ แล้วเพื่อนๆเลยครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับรู้สึกอย่างไรกันบ้างกับข่าวนี้ครับลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ